สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายถึงปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับ ซึ่งมีด้วยกัน ห้า ปัจจัยด้วยกันเลยนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันครับ หนึ่ง เลยนะครับ ธรรมชาติของสารตั้งต้น ธรรมชาติของสารตั้งต้นนะครับ สารแต่ละชนิดจะเกิดปฏิกิริยาเคมีได้ด้วยอัตราเร็วที่แตกต่างกัน ส่งผลให้ชนิดของสารตั้งต้นมีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี กล่าวคือปฏิกิริยาจะเกิดเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับธรรมชาติของสารนั้นครับ เช่น สารที่เป็นสารประกอบไอออนิกทั้งคู่ก็จะเกิดได้เร็วกว่าสารที่เป็นสารประกอบโคเวเลนต์นะครับ และอีกอย่างก็คือว่าถ้าสารเป็นสารสถานะเดียวกันก็จะเกิดได้ดีกว่าสารที่เกิดจากสารต่างสถานะกันครับ สอง ความเข้มข้นของสารตั้งต้น กล่าวคือว่าสารใดที่มีความเข้มข้นมากก็จะมีอัตราการเกิดปฏิกิริยามากนั่นเองครับ สามนะครับ พื้นที่ผิวของสาร ปฏิกิริยาที่มีสารตั้งต้นเป็นของแข็งนะครับ หากพื้นที่ผิวสัมผัสมากก็จะทำให้เกิดอัตราการเกิดปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นได้ง่ายครับ ซึ่งถ้ามีพื้นที่ผิวน้อยก็จะทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาน้อยเช่นกันครับ สี่นะครับ อุณหภูมิ อุณหภูมินะครับจะแปรผันตรงกับอัตราการเกิดปฏิกิริยาเลยนะครับ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีก็จะสูงขึ้นเช่นกันครับ ตามลำดับ และสุดท้ายตัวเร่งปฏิกิริยาหรือตัวหน่วงปฏิกิริยานะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับจะมีผลกับค่า อี เอ เท่านั้นนะครับ ตัวเร่งนะครับก็จะไปช่วยในการลดทำให้เกิดปฏิกิริยาได้ง่ายขึ้น ส่วนตัวหน่วงนะครับก็จะทำให้เพิ่ม ซึ่งจะทำให้เกิดอัตราการเกิดปฏิกิริยาที่ยากขึ้นหรือช้าลงนะครับสำหรับวันนี้ผมนาย jiraphan jina ม ห้าทับหนึ่งเลขที่สิบสามก็ขอจบการนำเสนอปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ